สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ ตอนนี้เราก็ผ่านกันมาในสัปดาห์ที่สองแล้วใช่ไหมครับ ของเดือนมกราคม ไม่แน่ใจว่าปีใหม่แล้วเพื่อนๆมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือเปล่าครับ หรือว่าใครก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆ พี่แฮมหวังว่าทุกคนจะเจอชีวิตที่ดีขึ้นนะครับในปีใหม่ ส่วนใครที่ตั้งเป้าหมายตั้งเหมือนเอ่อ target ไว้ใช่ไหม บางคนหลายๆคนเลยเนี่ยจะตั้งไว้ว่าปีนี้ฉันตั้งใจว่าจะทำอะไรบ้าง พี่แฮมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วลองมาดูว่าผ่านไปสองอาทิตย์แล้วมีความใกล้เคียง หรือว่ามีแนวโน้มว่าจะสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหรือเปล่า ยังไงกลับไปทบทวนบ่อยๆนะครับมาถึงจุดนี้พี่แฮมก็อยากจะบอกเหมือนกันนะว่าสำหรับช่อง Ham Thachaphol เองเนี่ยพี่แฮมก็มี target ครับหรือว่ามีเป้าหมายที่อยากจะทำให้ได้เหมือนกันแต่ก่อนที่จะไปบอกเป้าหมายเนี่ยพี่แฮมขออนุญาตขอบคุณทุกคนเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทาง YouTube เขาก็เหมือนส่งเอ่อเป็นสรุปนะครับว่าตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยสถิติของช่องพี่แฮมเป็นยังไงบ้างมาฟังสถิติร่วมกันนิดนึงเนาะเพราะว่าทุกๆสถิตินั้นเกิดขึ้นจากทุกคนครับที่มอบให้กับพี่แฮมต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้ามาดูคลิปของพี่แฮมทั้งหมดสามล้านเจ็ดแสนวิวเลยนะครับเยอะมากๆนะสามล้านกว่าวิวพี่แฮมดีใจมากๆครับแล้วพี่แฮมก็มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอต่างๆในรูปแบบต่างๆเนี่ยถึงหกสิบเก้าคลิปด้วยกันมีคนกดไลค์พี่แฮม หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าคนครับแล้วก็มีคนที่คอมเมนต์พูดคุยกัน ห้าพันแปดร้อย คอมเมนต์ยังไงทุกๆคนเนี่ยคือคุณค่าของพี่แฮมจริงๆคือคนสำคัญของพี่แฮมจริงๆและพี่แฮมต้องขอขอบคุณทั้ง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คนที่เป็น Subscriber เป็นผู้ติดตามของพี่แฮมด้วยดังนั้นแล้วครับในปีนี้เนี่ยพี่แฮมตั้งใจมากๆเลยเนาะว่าจะปรับปรุงคุณภาพของรายการให้ดีขึ้นครับมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นและตอนนี้ก็จริงๆคันปากมากเลยเนาะเพราะว่าพี่แฮมเนี่ยมีโครงการครับมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำในช่อง Ham Thachaphol อย่างน้อยๆเนี่ยสองโครงการแล้วแหละแต่ขอให้มันสำเร็จขึ้นมาสักนิดนึงก่อนเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่แฮมจะมาประกาศในช่องแน่นอนแล้วหวังว่ามันจะถูกใจเพื่อนๆนะครับซึ่งเป้าหมายในปีนี้ของช่อง Ham Thachaphol พี่แฮมขอเลยครับขอแรงทุกคนพี่แฮมอยากจะถึง หนึ่งแสน Subscribe ให้ได้ซึ่งตอนนี้เราขาดอยู่อีก สองหมื่น กว่าๆดังนั้นแล้วตอนนี้เลยครับใครที่กำลังฟังคลิปของพี่แฮมอยู่ให้กำลังใจพี่แฮมให้พลังพี่แฮมง่ายๆเลยครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเพียงแค่กด Subscribe ไว้ครับกดไว้เล่นๆก็ได้ครับกดแล้วไม่ดูก็ได้นะล้อเล่นครับกดแล้วมาดูกันด้วย Subscribe ให้พี่แฮมนิดนึงสำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบเนาะกดให้พี่แฮมแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นแค่นี้พี่แฮมก็ดีใจมากๆแล้วไม่ขออะไรเลยครับ สำหรับคดีในวันนี้ครับต้องบอกว่าจะเป็นอีกหนึ่งคดีที่เป็นคดีที่มันค่อนข้าง Impact ในระดับประเทศเลย และต้องบอกว่ามันก็มีความใกล้เคียงกับข่าวหลายๆข่าวที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเรา แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน แต่ก่อนที่พี่แฮมจะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภท ทุกเรื่องที่นำมาเล่าครับอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง เรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารักครับ น้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตอนนี้พี่แฮมอยากให้มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย เพราะว่าไม่แน่ว่าวันหนึ่งน้องๆอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงกันครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดเราฟังเรื่องราวเหล่านี้ไว้ก่อนเนี่ย เราก็สามารถที่จะมีเกราะป้องกันเนาะ มีบทเรียน มีอุทาหรณ์ต่างๆ ให้เราเนี่ยนำไปคิดใช้แล้วก็ปรับให้เหมาะกับชีวิตของเราได้นะครับเอาแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ต้องเริ่มต้นจากเด็กหนุ่มชาวมาเลเซียคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซุนฟาฮานออสมันซุนกานายครับ เตรียมขอเรียกเขาว่าซุนฟาฮานแล้วกันเนาะ ซุนฟาฮานเนี่ยเขาเกิดในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่รัฐยะโฮประเทศมาเลเซียครับ โดยตัวเขาเนี่ยมีความฝันเลย ตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับ เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่วัยเยาว์ นั่นก็คือการรับใช้ชาติครับ ไปเป็นทหารในกองทัพนั่นเอง ดังนั้นแล้วหลังจากที่เขาสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ย ซุนฟาฮานคนนี้ก็เข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยการป้องกันประเทศแห่งมาเลเซียในกัวลาลัมเปอร์ทันที เอาจริงๆคุณแม่ของเขาที่ชื่อว่าฮาวาออสมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงครับ แล้วก็กังวลเกี่ยวกับการตัดสินใจของซุนฟาฮานเป็นอย่างมาก ตอนที่ลูกชายเดินมาบอกคุณแม่ว่าเขานี่อยากเป็นทหารนะอยากรับใช้ชาติ คุณแม่ก็พยายามที่จะทักท้วงครับ แล้วก็แสดงความไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่ ก็หัวอกคุณแม่ใช่ไหมครับ เป็นห่วงลูก ไม่อยากให้ลูกเหนื่อย ไม่อยากให้ลูกทำงานที่อันตราย และมากไปกว่านั้นครับ เหตุผลที่คุณแม่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชอบทหาร ก็เพราะว่าประสบการณ์ของพี่ชายของคุณแม่ ซึ่งเคยเป็นอดีตทหารในกองทัพมาก่อนพี่ชายของคุณแม่คนนี้เขาก็เคยกลับมาเล่าเรื่องราวต่างๆที่มันเลวร้ายที่เกิดขึ้นในกองทัพในระหว่างที่พี่ชายของคุณแม่คนนี้เขาอยู่ในกองทัพนะครับ ก็เล่าให้คุณแม่ฟังอยู่อย่างสม่ำเสมอ นั่นทำให้ภาพจำในหัวของเธอที่มีต่อกองทัพเนี่ยคือมันไม่ดีมากๆเลยครับ เป็นภาพจำที่มันแย่ๆ เป็นภาพที่มันเนกาทีฟ ไม่เพียงเท่านั้นตัวฮาวาคนที่เป็นคุณแม่เนี่ยเขายังเคยได้ยินพวกแบบข่าวลือต่างๆ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเลวร้ายที่เกิดขึ้นในเหล่าทหารที่อยู่ในกองทัพ โดยเฉพาะทหารใหม่ครับ พูดง่ายๆก็คือทหารใหม่เนี่ยพอเข้าไปในกองทัพทีไรมักจะมีเทศกาลการรับน้องเกิดขึ้นครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการรับน้องที่นั่นเนี่ยค่อนข้างโหดร้ายมากๆ และหลายๆครั้งเนี่ยมันกลายเป็นข่าวอาชญากรรมด้วยซ้ำไป ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็ทำให้คนเป็นแม่อย่างฮาวาเนี่ยก็บอกลูกเนาะเตือนซุนฟาฮานว่าคิดดีๆนะลูกจะไปเป็นทหารจริงๆหรอคิดผิดคิดใหม่ได้นะก็บอกไปอย่างนี้อย่างไรก็ตามครับซุนฟาฮานคนนี้ก็ยังคงยึดมั่นในความคิดแล้วก็ความเชื่อของตัวเองเขามีความฝันเขาต้องการที่จะไล่ล่าความฝันตัวเองต่อไป โดยเขาเนี่ยสัญญากับคุณแม่ว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาหาครอบครัวอยู่เสมอนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสบายใจได้เลยว่าเขาอยู่ที่นั่นเนี่ยปกติสุขดีไม่มีปัญหาอะไร สุดท้ายครับหลังจากที่พูดคุยตกลงกันฮาวาเธอก็เลยแบบอ่ะยินยอมเพราะมันคือความฝันของลูกใช่ไหมครับเธอก็ไม่อยากที่จะขัดข้องหรือว่าไปทำลายความฝันของเขา หลังจากที่ซุนฟาฮานเนี่ยได้รับอนุมัติจากทางครอบครัวแล้วนะครับเขาก็เข้าไปอยู่ในกองทัพและทุกอย่างมันก็ดำเนินไปได้ด้วยดีเขาติดต่อกลับมาหาที่บ้านเป็นประจำครับอย่างสม่ำเสมอเรียกว่าบอกพ่อแม่ยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นครับแล้วก็บอกเรื่องราวในกองทัพที่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ฮาวาเนี่ยกังวลมาตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตามหลังจากที่ซุนฟาฮานเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ได้ราวๆสามปีกลับมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นครับตอนนั้นได้มีเพื่อนร่วมชั้นนายร้อยของเขาคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามูฮัมหมัดอักมานซุนไฮอัชมาลครับโอ้โหชื่อยาวมากๆเลยนะครับโดยเพื่อนคนนี้ได้กล่าวหาซุนฟาฮานว่าขโมยแล็ปท็อปของเขาไปเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนี่แหละทางด้านซุนฟาฮานก็ปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำอีกครับเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยไม่ได้เอาไปนะเขาไม่เห็นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แต่ดูเหมือนว่าคำปฏิเสธหรือว่าข้อโต้แย้งของเขาเนี่ยจะไร้ผลครับเพราะว่าอักมานเนี่ยเพื่อนร่วมชั้นคนนี้ไม่เชื่อเลยครับอักมานเนี่ยยังคงเชื่อมั่นว่าซุนฟาฮานคนนี้นี่แหละที่คือหัวขโมยที่เอาคอมพิวเตอร์ของเขาไป ดังนั้นเพื่อให้คำกล่าวอ้างของตัวเองถูกต้องและมีน้ำหนักสิ่งที่อักมานทำก็คือ เขาไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในแก๊งครับให้ช่วยมากล่าวความเท็จเป็นพยานปลอมแล้วก็ใส่ร้ายซุนฟาฮานอารมณ์ประมาณว่าให้แต่งบทเนาะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่าซุนฟาฮานเป็นหัวขโมยครับเห็นว่าเขาหยิบโน้ตบุ๊กไปเห็นว่าเขาเนี่ยแอบด้อมด้อมมองมองทำตัวน่าสงสัยต่างๆนานาสิ่งนี้ทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันยิ่งกลับกลายเป็นสถานการณ์ที่มันเลวร้ายลงไปอีกครับ ในตอนนั้นครับทุกอย่างมันก็เลยชุลมุนเนาะมันอยู่ในระหว่างการใส่สีตีไข่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นอักมานแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นของเขาอีกประมาณ สิบสอง คนครับซึ่งก็เป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มก้อนเป็นพรรคพวกเป็นแก๊งเดียวกันเนี่ยจู่ๆพวกเขาทั้งหมดได้บุกเข้าไปในห้องพักของซุนฟาฮานครับเพื่อนๆซึ่งจริงๆมันก็คือเป็นหอพักเนาะเป็นหอพักของมหาวิทยาลัยทหารนั่นแหละครับก็บุกเข้าไปในห้องพอเข้าไปได้เนี่ยกลุ่มแก๊งของอักมานก็ทำการจับตัวซุนฟาฮานเอาไว้ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะเริ่มรุมประชาทัณฑ์ครับรุมทุบตีเขาอย่างทารุณ อักมานเนี่ยพยายามบอกให้ซุนฟาฮานเนี่ยยอมรับออกมาครับยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นหัวขโมยเป็นคนที่ขโมยแล็ปท็อปของเขาไป อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเผชิญกับการถูกทำร้ายอย่างรุนแรงเนาะเรียกว่าการทรมานเลยก็ว่าได้แต่ซุนฟาฮานก็ยังคงยืนยันครับว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์เขาไม่ใช่หัวขโมย การจู่โจมมันก็เลยเกิดขึ้นอยู่พักใหญ่ครับและสุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลเนาะเพราะว่าซุนฟาฮานเนี่ยยังไงก็พูดเหมือนเดิมยังคงยืนกรานคำเดิมครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้เอาแล็ปท็อปของอักมานไป พอเป็นแบบนี้แล้วกลุ่มพลพรรคของอักมานแล้วก็ตัวอักมานเองก็เลยแบบเหมือนถอยกลับไปดีกว่าครับแล้วก็ค่อยมาใหม่อีกทีหนึ่งทิ้งไว้ก็แค่เพียงความบอบช้ำทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของซุนฟาฮาน แต่ยังไม่ทันไรครับเพื่อนๆก็คือในวันถัดมานั่นเองวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมกลุ่มของอักมานกลับมาอีกแล้วครับแต่ว่าคราวนี้มาน้อยหน่อยมากันทั้งหมดหกคนรวมอักมานเข้าไปด้วยทั้งหกทรชนนี้ได้บุกเข้าไปในห้องของซุนฟาฮานอีกครั้งหนึ่งและต้องบอกว่าการทรมานในครั้งนี้มันหนักหน่วงกว่ารอบแรกมากมายหลายเท่าเลยครับพวกเขาจับซุนฟาฮานเอาไว้ครับก่อนที่จะใช้ เตารีดครับเพื่อนๆเป็นเตารีดไอน้ำเนี่ยไปแบบแนบเนื้อนะพี่แฮมไม่รู้ใช้คำถูกหรือเปล่าแต่ว่าเอาเตารีดเนี่ยครับไปรีดตามร่างกายของซุนฟาฮานเนี่ยจนกระทั่งเนื้อของเขาเนี่ยไหม้ไปทั้งตัวเลยซึ่งมันรวมถึงบริเวณที่เปราะบางที่สุดของผู้ชายด้วยอันนี้พี่แฮมพูดไว้แค่นี้ก็น่าจะพอรู้นะครับว่าคือตรงไหน แล้วก็เหมือนเดิมครับแม้ว่าความเจ็บปวดความทรมานในครั้งนี้มันจะมากกว่าเดิมหลายสิบเท่า แต่ซุนฟาฮานชายชาติทหารคนนี้ก็ยังคงปฏิเสธครับเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่หัวขโมยเขาไม่ได้ขโมยแล็ปท็อปไป เขายังยึดมั่นในความจริงแล้วก็ความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างกล้าหาญ การทรมานมันก็เลยดำเนินไปแบบนั้นหลายชั่วโมงเลยครับจนร่างกายของซุนฟาฮานเนี่ยมันเต็มไปด้วยรอยไหม้และเมื่อผลมันไม่ได้ตามหวังอีกครั้งสุดท้ายเหล่าพลพรรคของอักมานเนี่ยก็เลยกลับถอยร่นกลับไปเหมือนเดิมครับ ไม่กี่วันหลังจากถูกทำร้ายเนี่ยซุนฟาฮานก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนหรือว่าไปอบรมไปฝึกได้ตามปกติครับอันเนื่องมาจากอาการบาดเจ็บใช่ไหมรอบนี้มันเจ็บแบบเจ็บแสบมากๆครับเพื่อนๆและดูเหมือนบาดแผลที่เขาจะได้รับครั้งนี้เนี่ยมันจะแย่มากๆด้วยและยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยแผลมันก็แย่ลงเรื่อยๆจนในที่สุดหลังจากดูสภาพบาดแผลของซุนฟาฮานแล้วเนี่ยผ่านไปหกวันครับมันไม่น่าจะหายเองได้ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม กลุ่มของอักมานบางส่วนครับที่ได้เข้าไปรุมทำร้ายเขา คือวันนั้นเข้าไปทำร้ายหกคนใช่ไหม ปรากฏว่าได้มีสี่คนครับ อาสาพาตัวซุนฟาฮานเนี่ยไปยังห้องพยาบาลของมหาวิทยาลัย คือตามมหาวิทยาลัยก็จะมีห้องพยาบาลใช่ไหมครับ หรือว่าในโรงเรียนก็จะมีห้องพยาบาลเหมือนกัน สี่คนนี้แหละครับ พาซุนฟาฮานไปที่ห้องพยาบาลก่อน และแน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถที่บอกความจริงได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ จะไปบอกว่าโอ้โห เนี่ยเอาเตารีดไปแนบคนนี้มาเนี่ยจนเขาบาดเจ็บ บอกไม่ได้ครับ บอกไม่ได้ว่าซุนฟาฮานไปโดนอะไรมา เขาก็เลยโกหกครับ โกหกแพทย์ที่อยู่ในห้องพยาบาลว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ซุนฟาฮานเนี่ยถูกระเบิดครับ ระหว่างการฝึกซ้อมจนเกิดบาดแผลไฟไหม้ที่มันรุนแรงทั่วร่างกายของเขา คือต้องบอกว่าทันทีที่แพทย์คนนี้ครับได้เห็นแผลเนี่ยเขาตกใจมากๆเลยเนาะ ตกใจกับสภาพของซุนฟาฮานที่แบบโหอยู่ในสภาพเละมากๆครับ ก่อนที่จะแนะนำให้นักเรียนทั้งสี่คน นักเรียนทหารสี่คนนั้น พาตัวซุนฟาฮานไปยังโรงพยาบาลด้านนอกดีกว่า ที่มันมีอุปกรณ์ที่มันครบครันกว่า ทันสมัยกว่าครับ โดยแพทย์ท่านนี้ก็เป็นคนเขียนจดหมายแนะนำให้เองเลยครับ เพื่อมันจะได้เป็นการง่ายใช่ไหม ในการที่จะติดต่อกับโรงพยาบาลด้านนอกต่อไป อย่างไรก็ตามคำแนะนำของแพทย์คนนี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้จริงเลยครับ กลุ่มพลพรรคของอักมานเนี่ยไม่เคยคิดจะพาตัวซุนฟาฮานไปที่โรงพยาบาลเลย นอกจากนี้เนี่ยเขายังพาซุนฟาฮานเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในค่ายทหารเหมือนเดิม โดยอาศัยจังหวะที่ไม่มีคนเห็นครับ แล้วก็ปล่อยซุนฟาฮานไว้แบบนั้น ในตอนนั้นได้มีเพื่อนสนิทของซุนฟาฮานสองคน พยายามที่จะช่วยเหลือเขา โดยการส่งจดหมายไปถึงผู้ดูแลค่ายทหารแบบเป็นลักษณะจดหมายปิดผนึกอะครับ ไม่มีการเปิดเผยตัวตน เหตุผลก็เพราะว่าเพื่อนสนิทของซุนฟาฮาน ก็กลัวเหมือนกันครับ กลัวว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาไปช่วยเหลือแบบเปิดเผยตัวตน เขาก็กลัวว่าจะกลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มแก๊งอันธพาลถูกทำร้ายร่างกายจากเหล่าพลพรรคของอักมานเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาทำได้มากที่สุดก็คือการเขียนจดหมายร้องเรียนแบบปิดบังตัวตนนี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่พวกเขาทำได้มากที่สุดแล้ว แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ ที่ความพยายามของเพื่อนสนิทของซุนฟาฮานกลับถูกเพิกเฉย เรื่องถูกแจ้งไปยังผู้ดูแลค่ายก็จริง แต่กลับไม่มีการดำเนินเรื่องราวใดๆ ไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีการทำอะไรเลยอะครับ พูดง่ายๆก็คือทุกอย่างราบเรียบครับ เหมือนจดหมายนั้นเป็นเศษขยะครับ โยนทิ้งใส่ถังขยะ แล้วก็ปล่อยผ่านไป เวลาผ่านไปจนกระทั่งวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ซุนฟาฮานถูกนำตัวกลับมาที่ห้องพยาบาลของมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในครั้งนี้เขาดูอ่อนแรงมากๆครับ ดูเปลี่ยนไปจากครั้งแรกมากๆ เขาดูเหมือนคนที่ขาดน้ำแล้วก็เจ็บปวดทรมานกับบาดแผลอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามตอนนั้นซุนฟาฮานปฏิเสธที่จะไปโรงพยาบาลพร้อมกับอักมานแล้วก็พลพรรคของเขาอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะเกิดจากความไม่เชื่อใจใช่ไหม เขาเคยถูกทำร้ายจากคนกลุ่มนี้มาก่อน แล้วก็เป็นการทำร้ายแบบรุนแรงมากๆ ดังนั้นหากจะต้องไปโรงพยาบาลกับอักมานเนี่ยเขาไม่มีความไว้ใจในความปลอดภัยเลยที่จะต้องไปกับคนกลุ่มนี้ ดังนั้นแล้วซุนฟาฮานก็เลยบอกว่างั้นทางแพทย์เนี่ยช่วยทำความสะอาดแผลให้เขาละกัน ช่วยพันแผลให้เขาหน่อย และให้เขาอยู่ที่นี่แหละครับ ไม่ต้องพาไปโรงพยาบาล ต่อมาในวันที่หนึ่งมิถุนายน ได้มีหนึ่งในกลุ่มของอักมาน ได้เข้าไปตรวจสอบครับ ไปตรวจดูว่าซุนฟาฮานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และตอนนั้นเองเขาก็พบว่าซุนฟาฮาน ไม่ตอบสนองอะไรแล้วครับ ด้วยความตกใจเขาก็เลยรีบโทรเรียกรถพยาบาลทันที แต่มันน่าเศร้ามากๆครับ ที่ซุนฟาฮานในวัย ยี่สิบ ปีเท่านั้น น้องคนนี้ได้จากโลกนี้ไปครับ เขาเสียชีวิตไปไม่นานหลังจากที่ถึงโรงพยาบาล วันรุ่งขึ้นเนี่ยร่างกายของซุนฟาฮานถูกนำไปทำการชันสูตรพลิกศพ และทางแพทย์นิติเวชก็ตรวจร่างกายของเขาอย่างละเอียด มีการรายงานออกมาว่ามันมีเหมือนรอยแผลไหม้อะครับเพื่อนๆ ทั่วร่างกายของซุนฟาฮานมากกว่า เก้าสิบ รอยนะครับ คือโหพี่แฮมคิดแล้วมันเยอะมากๆ คือเราเนี่ยโดนของร้อนๆเนี่ยแค่ทีเดียวก็เจี๊ยกเลยใช่ไหมครับ พี่แฮมเนี่ยตอนเด็กๆเคยไปจับแบบไอ้ตรงเตาแก๊สนะครับ เหมือนแม่ทอดกระทะเสร็จก็ยกกระทะไปแล้วมันจะมีเตาแก๊สที่เป็นเหล็กดำๆอ่ะ พี่แฮมเอามือแตะทีเดียว โหทรมานไปไม่รู้กี่วันครับ แต่นี่เขาโดนถึง เก้าสิบ แผลทั่วร่างเลยนะครับ โดยมีถึง ยี่สิบเก้า แผลเป็นแผลไหม้ระดับสาม ซึ่งมันเป็นแผลไหม้ในระดับที่รุนแรงที่สุด ซึ่งแผลไหม้ระดับสามเนี่ยครับเพื่อนๆ มันเป็นลักษณะของบาดแผลไหม้ที่แบบลึกมากๆ จนทำลายหนังกำพร้าแล้วก็หนังแท้ไปทั้งหมดเลยนะ รวมทั้งต่อมเหงื่อขุมขนแล้วก็เซลล์ประสาทด้วย บางเคสเนี่ยอาจจะลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกด้วยซ้ำไป และบาดแผลประเภทนี้ครับ ต้องบอกว่าไม่สามารถหายเองได้นะครับ จำเป็นต้องรักษาด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น รวมถึงต้องมีการรักษาด้วยการผ่าตัดปลูกผิวหนังใหม่เลยทีเดียว แต่ว่าในกรณีของซุนฟาฮานเนี่ย เขากลับไม่ได้รับการรักษาแบบนั้นเลยครับ ไม่ได้มีการรักษาที่ถูกต้องแล้วก็ทันท่วงที ซึ่งทางแพทย์นิติเวชเนี่ยสรุปได้เลยว่าบาดแผลเหล่านี้แหละที่ไปทำให้หัวใจของเขาเนี่ยมันบวมครับแล้วก็เกิดภาวะไตวายจนสุดท้ายมันก็ส่งผลให้เขาเนี่ยเสียชีวิตในที่สุด ดังนั้นแล้วครับการเสียชีวิตของซุนฟาฮานจึงถือว่าเป็นการ ฆาตกรรมนะครับและมันก็เป็นคดีฆาตกรรมที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วประเทศมาเลเซียเลยก็ว่าได้ ในการสืบสวนคดีนี้ครับเชื่อว่ามีนักเรียนนายร้อยทหารราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลยนะครับที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุครั้งนี้ อย่างไรก็ตามครับก็มีการระบุเพิ่มเติมในภายหลังว่าผู้ก่อเหตุหลักๆเนี่ยเอาจริงๆแล้วน่าจะมีประมาณ สิบเก้า คนครับซึ่งพวกเขาเนี่ยมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เรียกว่าคดีนี้ได้รับความสนใจจากทุกภาคส่วนครับนั่นทำให้การดำเนินคดีเนี่ยมันรวดเร็วมากๆพอเวลาสื่อจับตามองตำรวจหรือทหารเนี่ยแน่นอนว่าโอ้โหเขาจะ active ครับทำงานได้เร็ว ในเวลาเพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้นครับสองสัปดาห์ผ่านไปวันที่ สิบสี่ มิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด นักเรียนนายร้อยทหารทั้งหมด สิบเก้า คนนี้ก็ถูกตั้งข้อหาทันทีโดยแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกเนี่ยมีหกคนโดยหกคนนี้ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาเลยนะครับซึ่งข้อหานี้ภายใต้มาตรา สามศูนย์สอง ของประมวลกฎหมายประเทศมาเลเซียเนี่ยโทษมันหนักมากๆครับโทษคืออะไรรู้ไหมครับพวกเขาทั้งหมดถ้าเกิดถูกตัดสินว่ามีความผิดนี้จริงพวกเขาจะต้องรับโทษ ประหารชีวิตเลยนะครับซึ่งหกคนนี้ที่ว่ามาก็คือในตัวอักมานใช่ไหมครับตัวหัวหน้าแก๊งนี่แหละเป็นเสมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างของเรื่องราวทั้งหมดรวมไปถึงพลพรรคที่ซื่อสัตย์ของเขาอีกห้าคนที่ไปก่อเหตุทรมานซุนฟาฮานด้วยเตารีดไอน้ำนั่นเองครับถ้าเกิดจำกันได้วันนั้นมีทั้งหมดหกคนใช่ไหมครับหกคนนี้แหละครับที่โดนข้อหาแรงที่สุดส่วนนักเรียนนายร้อยอีกสิบสามคนที่เหลือเนี่ยไม่มีการเปิดเผยตัวตนออกมาครับโดยพวกเขาเนี่ยโดนตั้งข้อหามาตรา สามสิบสาม ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยสมัครใจ อย่างไรก็ตามในชั้นศาลต้องบอกว่าทั้งสิบเก้าคนนี้ให้การปฏิเสธทั้งหมดเลยครับทั้งหมดบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องและก็ต้องมีการต่อสู้ในชั้นศาลกันอย่างยาวนาน จนสุดท้ายวันที่ตัดสินคดีเขาถูกจัดขึ้นในวันที่สองพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่เองในตอนนั้นครับหลังจากมีการอ่านสำนวนคดีทั้งหมดอีกครั้งทางผู้พิพากษาได้มีการตัดสินว่าจำเลยทั้งหกคนนี้ ไม่ได้มีความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนาตามที่มีการตั้งข้อกล่าวหาไว้นะครับเหตุผลอันเนื่องมาจากการขาดหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่ากลุ่มผู้ต้องหามีเจตนาที่จะก่อให้เกิดการเสียชีวิตจริงๆดังนั้นแล้วครับจำเลยทั้งหกคนจึงถูกตัดสินในโทษที่ลดลงจากฆาตกรรมโดยเจตนาเหลือเพียงฆาตกรรมจากความประมาทเท่านั้น ซึ่งโทษมันลดลงมากครับจากการประหารชีวิตเหลือเพียงการสั่งให้จำเลยทั้งหกคนจำคุกเป็นเวลา สิบแปด ปีเองครับเพื่อนๆจากประหารชีวิตเหลือ สิบแปด ปีนอกจากนี้อีก สิบสาม คนครับที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยปรากฏว่ามีคนหนึ่งเนี่ยที่เขาพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้จริงๆดังนั้นหนึ่งในสิบสามที่เหลือก็หลุดคดีไปเลยครับแบบไม่ต้องรับโทษใดๆทั้งสิ้นในขณะที่อีกสิบสองคนที่เหลือเนี่ยถูกตัดสินว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการทำร้ายซุนฟาฮานและต้องรับโทษจำคุกกันคนละสามปีเท่านั้นครับ แน่นอนว่าคำตัดสินออกมาแบบนี้มันก็โหเดือดนะครับประชาชนนี่เดือดกันเลยครับค่อนข้างที่จะคัดค้านความเห็นของผู้พิพากษาเป็นอย่างมากโดยเฉพาะฮาวาครับฮาวาแม่ของซุนฟาฮานเนี่ยได้มีการแบบขึ้นมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการเรียกร้องให้มีการพิพากษาคดีนี้ใหม่ครั้งหนึ่งเธอระบุว่าครอบครัวของเธอเนี่ยหวังพึ่งซุนฟาฮานในฐานะของลูกชายคนโตครับให้มาช่วยดูแลครอบครัวในภายภาคหน้า ตอนนี้เนี่ยเธอมีเพียงสามีที่เกษียณอายุแล้วและต้องขับรถแท็กซี่ครับเพื่อเลี้ยงชีพคนทั้งครอบครัวตอนนี้เธอตัวเธอเองก็ต้องทำงานนะครับทำงานในโรงอาหารของโรงเรียนไปด้วยแต่ว่าเธอยังมีลูกๆอีกหลายคนเลยลูกๆที่กำลังเตรียมตัวเรียนต่อในมหาวิทยาลัยดังนั้นแล้วเธอก็เลยคาดหวังครับแล้วก็หวังพึ่งพาซุนฟาฮานให้ช่วยมาเป็นอีกหนึ่งกำลังในการดูแลพวกเขาในบั้นปลายชีวิตแล้วก็ดูแลน้องๆที่เหลือด้วย แต่ว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วครับดังนั้นฮาวาจึงบอกว่าเธอต้องการให้เกิดการลงโทษที่เหมาะสมเทียบเท่ากับการสูญเสียลูกที่ล้ำค่าของเธอไป และเธอต้องการให้ศาลเนี่ยลงโทษเพื่อเป็นการส่งสัญญาณไปยังสังคมครับโดยเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบเดียวนี้กับครอบครัวอื่นๆอีก เธอหวังว่าพ่อแม่ของคนอื่นๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องมารู้สึกเจ็บปวดครับจากการสูญเสียลูกเหมือนอย่างที่เธอแล้วก็สามีต้องเผชิญ สิ่งนี้มันก็สอดคล้องกับทีมอัยการนะครับที่มีการยืนยันว่าพวกเขาจะขออุทธรณ์คำตัดสินของศาลต่อไปโดยพวกเขาต้องการให้ศาลเนี่ยตัดสินให้ทรชนทั้งหกคนนี้ต้องรับโทษในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาให้ได้ อย่างไรก็ตามครับจนถึงตอนนี้คดีก็ยังต่อสู้กันอยู่นะครับเพื่อนๆซึ่งพี่แฮมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการเพิ่มโทษหรือไม่อย่างไรคือล่าสุดก็อย่างที่พี่แฮมบอกไปแล้วครับคดีก็จบลงที่ ตัวหกคนหลักนะครับติดคุกสิบแปดปีแล้วก็อีกสิบสองคนที่เหลืออีกคนละสามปีตอนนี้ทางทีมอัยการเองนะครับก็มีการพยายามที่จะหาข้อมูลแล้วก็หลักฐานใหม่ๆมาต่อสู้คดีครับเพื่อโน้มน้าวให้ศาลเนี่ยนำไปพิจารณาคดีนี้ใหม่ครั้งจุดมุ่งหมายของพวกเขาก็อยากจะให้เปลี่ยนเป็นการทำโทษที่รุนแรงขึ้นละครับแล้วก็มันก็จะได้เป็นเหมือน case study ใช่ไหมเป็นตัวอย่างว่านี่ถ้าเกิดเราไปใช้กำลังไปทำร้ายใครเนี่ยสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันก็ควรที่จะต้องได้รับกรรมอย่างสาสมเช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกับคดีนี้อย่างไรยังไงคอมเมนต์แชร์แล้วก็พูดคุยกับพี่แอมได้นะครับ อย่างที่พี่แอมบอกไปว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียก็จริงแต่อย่างในประเทศไทยเราเองเราก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่ามันก็มีข่าวแล้วก็เรื่องราวประเภทนี้ใกล้เคียงกันเหมือนกันพี่แอมก็ผ่านหูผ่านตาครับข่าวเกี่ยวกับการรับน้องข่าวเกี่ยวกับการทรมานหรือว่าการทำอะไรที่มันเกินกว่าเหตุที่เกิดขึ้นในกองทัพของประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้พี่แฮมไม่ขอกลับไปเล่าหรือว่าไปพาดพิงใครละกันแต่อย่างน้อยที่สุดครับพี่แฮมอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาทบทวนบทบาทแล้วก็หน้าที่ของตัวเองเนาะการที่เด็กสักคนหนึ่งครับไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาจะเป็นเพศไหนการที่ตนเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกองทัพเนี่ยเหตุผลหลักๆก็อ่ะหน้าที่ใช่ไหมที่แบบผู้ชายทุกคนจะต้องเข้าไปรับใช้ชาติหรือว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตามอาจจะอยากเป็นแบบซุนฟาฮานก็ได้เนาะแต่สุดท้ายแล้ว ทหารเนี่ยพี่แฮมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่เกิดความเสียสละขึ้นนะครับในกรณีที่เกิดมีปัญหาอะไรความขัดแย้งใดๆหรือว่ามีอะไรก็ตามเนี่ยครับมันก็คือกำลังหลักของประเทศเป็นรั้วของชาติเลยใช่ไหมครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่เสียสละมากๆดังนั้นแล้วครับไม่ว่าเราจะเป็นบุคคลภายนอกหรือบุคคลภายในที่เป็นทหารเองก็ตามทุกๆชีวิตมีคุณค่านะครับยิ่งชีวิตที่เขาตัดสินใจที่จะไปเป็นทหารด้วยความสมัครใจด้วยความรู้สึกว่าอยากจะเสียสละให้ประเทศชาติจริงๆบุคคลเหล่านี้มีคุณค่าในชีวิตครับแล้วก็พี่แฮมเชื่อว่าทุกๆคนก็มีคุณค่าในชีวิตเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วดูแลซึ่งกันและกันครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจะทำหน้าที่หรือบทบาทใดๆเคารพสิทธิในซึ่งกันและกันนะครับเราเคารพสิทธิคนอื่นแล้วพี่แฮมเชื่อว่าคนอื่นก็จะเคารพสิทธิในตัวเราเช่นเดียวกันอันนี้พี่แฮมฝากไว้ให้ทุกคนเนี่ยกลับไปคิดแล้วก็ทบทวนจากคดีในวันนี้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าคดีนี้มีข้อคิดครับหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ใครฉุกใจได้บ้างอย่าลืมกดแชร์ไปครับหรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะแชร์กดไลค์พี่แฮมนิดนึงนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้แค่นี้พี่แฮมก็หายเหนื่อยแล้วหรือว่าถ้าเกิดใครฟังถึงตรงนี้รู้สึกชอบนะครับฝากกด subscribe อย่าลืมนะครับแสน subscriber ช่วยทำให้ฝันของพี่แฮมเป็นจริงด้วยพี่แฮมจะได้รู้สึกว่าอยากจะก้าวต่อไปข้างหน้าเยอะๆแล้วก็ปรับปรุงช่องของตัวเองมากๆครับสุดท้ายใครอยากให้กำลังใจกันเป็นพิเศษก็กด Super Thanks รูปหัวใจได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคดีที่ยาวนานมากๆครับเล่าจนเมื่อยปากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นพี่แฮมขออนุญาตไปพักก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าดูแลตัวเองดีๆนะสวัสดีครับ